สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูนี่อันนี้เป็นผักนะคะที่เราสามารถปลูกในน้ำก็คือเราปลูกในรองนะคะ แถวบ้านเราเองค่ะ และที่เห็นนะคะอันนี้ก็คือผักบุ้งค่ะ ยอดพอกินเลยนะคะอันนี้ค่ะ ยอดอ่อนมากๆเลย อันนี้ดาวก็เอามาใส่ไว้ในรองนะคะ ที่เราเคยทำคลิปไว้นะคะดาวมาใส่ในรองเลย นอกจากผักบุ้งดาวก็ปลูกผักกระเฉดด้วยนะคะ นี่ ผักกระเฉด ก็ปลูกใส่รวมลงไปเลยค่ะเผื่อวันไหนอยากกิน ต้ม น้ำพริกนะคะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกก็เก็บไปเลยนะคะ มีทั้งผักบุ้งผักกระเฉดค่ะ และน้ำข้างล่างนะคะ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลี้ยงเป็นพวกปลาหางนกยูงค่ะ เพื่อที่จะช่วยในการป้องกัน ลูกน้ำนะคะ อย่างรองนี้นะคะ ดาวก็ปลูกเป็นอันนี้เป็นผักพายค่ะ เอาไปใส่ลาบใส่อะไรอร่อยนี่ดอกเขานะคะ ดอกผักพายค่ะนี่ค่ะ ผักพายน้อยหรือบางคนอาจจะเรียกว่าคันชองก็ได้นะคะ และดาวก็ปลูกเตยด้วย ก็คือปลูกในรองในน้ำแบบนี้ คือมีสองรองแบบนี้ เราก็สามารถที่จะปลูกผักเอาไว้กินได้ แล้ววันนี้ดาวก็จะเอามาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าดาวจะเอาอะไรมาเพิ่มปลูกในรองแบบนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดาวก็เอาดินนะคะ ไปแช่น้ำไว้จนเละแบบนี้นะคะ แล้วดาวก็ไปเด็ด อันนี้เป็นผัก ผักแพรวนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกผักไผ่ค่ะ เราเด็ดมาแบบนี้เอาใบข้างล่างออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้จะไม่อะไรอะเกะกะและก็เน่าค่ะ ก็จิ้มลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จิ้มให้เต็มกระถางเลยค่ะ อันนี้เราก็จิ้มจนเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะดูรกๆไปหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวต้นเขาก็จะตั้งเองค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปลงอ่างกันค่ะ อันนี้เราก็เล็งดูนะคะ ว่าจะเอาลงอ่างไหน เอาลงอ่างนี้ดีกว่าเนาะ อ่างนี้ยังมีที่ว่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเอาลงไปเลยนะคะ เอาน้ำใส่นิดเดียว ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าช่วงแรกๆต้องให้ต้นเขาตั้งตรง ก็คืออย่าให้ท่วมยอดนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ อันนี้เยอะไป เดี๋ยวเทน้ำออก ก็คือ ใส่น้ำลงไป กระถางที่เราใส่เนี่ยเป็นกระถางที่ไม่รั่วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ เท เอาแค่ว่าไม่ท่วม ไม่ท่วมยอดนะคะ เอาน้ำใส่แบบไม่ท่วมยอดในช่วงแรก เดี๋ยวพอต้นเขายืดนะคะ เราก็ค่อยๆใส่ลงไปให้น้ำท่วมยอดได้ อ่า ให้น้ำเข้าไปเต็มกระถางได้ค่ะ ให้ยอดเขาพุ่งก่อนนะคะ ก็เป็นการอนุบาลค่ะ ต้นไม้ที่เราปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ แค่นี้เองเราก็จะได้มีผักนะคะ ใน ในรองในน้ำไว้กินแบบนี้นะคะ นี่มีแค่สองรองก็พอกินเลยค่ะ อันนี้ก็ผักบุ้งนะคะ กิน กินได้บ่อยเลย เอาไปทำกับข้าวอร่อยมากๆนะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ มีรองน้ำก็เอามาปลูกผักได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ